และตอนนี้นะครับ Navigator เราอยู่ที่วัดหนองเขี้ยมตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกผมจะพาทุกๆคนมาแวะชมโครงการดีๆกันก่อนนะครับกับโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงครับไปพร้อมกับ Navigator แน่นอนครับไปกันเลย พี่สมหมายครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม ครับผม Navigator ครับ
ครับผมยินดีครับ
พี่สมหมายครับสำหรับโครงการที่ทำอยู่เนี่ยครับคืออะไรครับมาจากไหนยังไงเอ่ย
สำหรับโครงการที่ได้ลงพื้นที่ในวันนี้นะครับเป็นโครงการที่เราทำร่วมกับบริษัทปตท.ก็คือโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงซึ่งในพื้นที่ของตำบลปะขาเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับในเป้าหมายของปตท.ที่จะดำเนินการเรื่องของตำบลพอเพียงความพอเพียงของคนปะขาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นเรื่องของเกษตรแบบพอเพียงเพราะ80%ของตำบลปะขาเนี่ยเป็นเรื่องของภาคเกษตร เพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นปัจจัยหลักในการทำเรื่องของเกษตรแบบพอเพียงก็เลยเกิดทีมงานที่จะทำเรื่องของงานวิจัยน้ำตำบลปะขาดูครับแผนงานของโครงการรักป่าของปตท.เนี่ยนะครับจะเห็นว่าทุกหมู่บ้านเนี่ยมีเรื่องของน้ำนะครับเป็นปัญหาสำคัญเราก็เลยมีคณะทำงานที่เป็นรูปแบบของทำงานด้านงานวิจัยน้ำ
ครับ ครับ
นะครับก็มีทีมงานอีกทีมหนึ่งที่ทำงานเรื่องวิจัยน้ำก็คือจะเป็นตัวแทนจากชุมชนต่างๆนะครับทั้ง13ชุมชนในตำบลปะขะมาแล้วก็มีทีมงานที่ออกไปนะครับในการสำรวจพื้นที่จริงๆว่าปัญหาจริงๆเรื่องของน้ำในพื้นที่ตำบลปะขะเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ก็เลยบอกว่าเป็นการหาข้อมูลโดยทีมงานร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่มารวบรวมเป็นข้อมูลแล้ววิเคราะห์ถึงสาเหตุแล้วก็แนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันครับ
ครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่เชษฐานะครับ
ครับผม
ครับผมกำนันครับตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
เนี่ยมาดูน้ำพาทีมวิจัยน้ำมาดูน้ำกันว่า น้ำตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
แล้วทีมงานกำลังทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้ครับ
อ๋อสำรวจน้ำจ้ะตอนนี้น้ำมีปัญหาคือหน้าแล้งน้ำยังไม่มีใช้เราจะทำวิจัยออกมาว่าน้ำทำยังไงที่จะมีใช้ในฤดูแล้งของเราทำต่อไปค่ะ
สำรวจน้ำแห้ง
คือโชคดีจริงๆที่เรามีชาวบ้านมีทุกๆฝ่ายเข้ามาร่วมในการทำวิจัยก็ทำให้งานวิจัยของเราเนี่ย
อ๋อ ครับ
ไปได้ดี แล้วก็มีผู้สนับสนุนที่ดีอย่างปตท.ได้นำโครงการนี้เข้ามาเพื่อที่จะได้ให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับรู้ได้ช่วยตนเองได้และมีความรู้อีกเยอะครับ
เนี่ยเราเห็นว่าในช่วงหน้าแล้งเนี่ยครับน้ำก็จะแล้งตามฤดูกาลไปซึ่งเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ
มันเป็นเรื่องปกติที่มันมีมานานซึ่งชาวบ้านเราก็ยังบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องรอหน่วยงานนะครับมาเป็นผู้ให้ข้อมูลว่า
ครับ
มันแล้งอย่างเงี้ยนะครับเราก็รอหน่วยงานที่จะมาช่วยเหลือแต่วันนี้นะครับเราได้เรียนรู้กระบวนการทำงานที่ว่าชุมชนเองผู้นำชนเนี่ยแกนนำเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาเพื่อจะดูว่าอันไหนคือปัญหาของเราและร่วมกันแก้ไข
ครับ ครับ
นะครับเบื้องต้น
เรื่องของน้ำเนี่ยครับอย่าง ที่ Navigator ได้มีโอกาสไปสัมผัสทุกๆที่นะครับทุกๆคนต้อง สนใจแล้วก็ดูแลน้ำเพราะน้ำคือชีวิต ก็สำหรับ Navigator เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม